ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาถึงก้าวออกมาออกเอาเหรียญมาด้วยนะครับเหรียญนะครับเอาเหรียญใส่มือด้วยเหรียญใส่มือด้วย ช่วยกันกินนะครับช่วยกัน แบ่งเป็นทีมนะครับตอนช่วงกินนะครับกรรมการการจับด้วยนะครับ แบ่งกันกินแล้วให้ จากจุดนั้นเลยมาถึงมาขยายนะครับไม่ได้ว่าแบ่ง กินของใครของมันนะครับโอ้โห นี่เขาแบ่งกันกินนะครับ เราไม่เน้นว่าคนละนะครับแต่แบ่งกันกิน ไอ้คนกินยังอมยังงงเปลี่ยนไม่หมดเอามา สุดยอดสุดยอด นี่มาสองคนเหรอคุณเดือดร้อน มาคุณเดือดร้อนโอ้โห ดีมาก คนกินยังงงเหรียญ คนกินยังไม่ มาช่วยของกิน หมอเดี๋ยวครับหมอเพิ่มกันต้องไปกินตรงนู้นก่อนครับต้องไปกินตรงนู้นให้หมดก่อนครับมาพร้อมกันนะครับ มาคนเดียวครับ ตอนนี้ครับสี สีกันมาก ทำไมกินโค้กก่อนขนมโกก็ไม่ได้รู้เข้าใจ การแข่งขันมันเป็นการวางแผนพี่น้องทุกสีครับมันเป็นการวางแผน โอ้ย น้อง ดูเหรียญด้วย เดี๋ยวคืนนี้ขึ้นจอให้ดู ใจเย็นครับใจเย็นตอนนี้สูสีดูดีกันมากพร้อมกันนะครับมาพร้อมกันนะครับมาพร้อมกัน มาพร้อมกันเอาเหรียญใส่จานได้เลยครับ โอเคเอาเลย เอาเหรียญใส่จานได้นะครับ นั่งทับครับโอเคนั่งทับ โอเคนั่งทับครับเอาแล้วนั่งทับเอาแล้วนั่งทับเอาไปนะครับ จะมาชนะหนึ่งนะครับ โอเค